นิยายเรื่องฝังลึกตรึงใจ ประพันธ์โดยมงกุฎดาวเหนือ พากย์เสียงโดยพิรุมรตี หากชื่นชอบนิยายเสียงช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่นะคะ แต่ท่านผู้ฟังท่านใด สนใจในรูปแบบของอีบุ๊คหรือหนังสือเสียงฉบับเต็มไม่มีการตัดต่อ สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ เมมมาร์เก็ต ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน เอ็ม อี บี ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บทที่ สิบสาม ยืดเส้นยืดสายตอนเช้า คนงานในไร่ของวิมลดารา ยกเข่งทุเรียนกับผลไม้อื่นๆมาที่บ้านส่วนหนึ่ง เสียงคนงานพูดคุยกัน ทำให้คนสองคนที่กำลังยืดเส้นยืดสายในตอนเช้า กัดริมฝีปากจนห่อเลือด หญิงสาวอาบน้ำไปจนเสร็จแล้ว แต่ว่าลืมเอาผ้าเช็ดตัวเข้ามาในห้องน้ำด้วย และจะใส่เสื้อผ้าชุดเก่าที่เปื้อนเหงื่อตอนเช้า ก็ใช่ที่ จึงเดินเปลือยกายออกมาจากห้องน้ำ แล้วก็นั่นทำให้คนที่นอนสงบไปแล้ว ลุกขึ้นตั้งอีกหน ราวิวันเห็นแล้วก็ดักคอทันที หยุดเลยค่ะ ไปอาบน้ำ ราวิหิวข้าว ถ้อยคำนั้นทำเอาคนที่คิดหมายอยากจะฟันกำไรอีกสักหนสองหน ถึงกับหน้ามุย พันแสงถอดเสื้อผ้าแล้วก็เดินหืดฮัดอย่างไม่พอใจ เข้าห้องน้ำ ทั้งๆที่ยังไม่ได้เบิ้ล ทั้งยังวาดมือไปฟาดก้นเด้งๆของคนรักไปหนึ่งที เพี้ย เจ็บนะ เสียงขุ่นเปล่งขึ้นพร้อมกับใบหน้าสวย ที่หันขวับขึงใต้ยังไม่พอใจเล็กๆ แต่เมื่อเห็นความกำหนัดที่ฉายชัดออกทางใบหน้า กับลำท่อนที่เดินโทงเทง ก็รับรู้ได้ว่าเขาต้องอดกลั้นขนาดไหน ก็โกรธไม่ลง ได้แต่อมยิ้มให้คนเอาแต่ใจ แต่เมื่อไม่ได้ดั่งใจ ก็หน้าบูดบึ้ง เหมือนวัยทองสามขวบ นึกสภาพ หากมีลูกกับเขา แล้วนิสัยตาหนูกับยายหนู เป็นแบบนี้แล้วก็ ถ่ายทอดไปสู่ลูกคงตลกไม่น้อย ถ้าไม่อยากเจ็บจิ๋มก็อย่ายิ้มให้พี่ ประตูห้องน้ำปิดปังพร้อมกับคำพูดพันๆนั้นทำให้เธอถึงกับหัวเราะ หัวเราะน้ำตาเล็ดแม้จะขี้งอนแต่ก็น่ารักไม่หยอกเลยทีเดียวผู้ชายอะไรเนี่ย ราวิวันรีบแต่งตัวแล้วก็ออกไปจากห้อง ก่อนที่พ่อคนหยุดหงิดจะออกมาปล้ำเธอจนเจ็บจิ๋มอย่างที่อาฆาตเอาไว้ วันนี้นอกจากจะตื่นมาทำข้าวต้มให้พันแสงแล้วเธอยังทำอาหารเช้าสไตล์อเมริกันให้เขาด้วยแต่ไส้กรอกเยอรมันที่เพื่อนแม่ซื้อมาฝากนี่สิมันอวบอ้วนชวนให้นึกถึงไอ้นั่นจนเธอถึงกับหน้าเห่อร้อน สาบานว่าไส้กรอกในห้องอร่อยและเด็ดเผ็ดมันที่สุด เธอจัดอาหารไว้รอคนหื่นทั้งสองชาติข้าวต้มใส่ไข่ลวกสองฟองแบบจัดหนักเพราะว่าเสียพลังไปมากวันนี้คนขี้คุยบอกว่าจะไปรับทุเรียนโชว์จะได้ซ้อมเป็นเขยสวนวิมลดารา หากหมดเรี่ยวแรงก็จะอายพี่ๆคนงานในไร่คนเป็นเมียอย่างเธอแน่นอนว่ายอมไม่ได้ ชายหนุ่มแต่งชุดรำลองสบายๆแต่สาบานเถอะว่าราคาไม่สบายกระเป๋าอย่างแน่นอนกับลุคเข้าสวนวันนี้อย่างที่บอก คุณชายพันแสงจะน้อยหน้าได้ยังไง เธอมองเขาเดินมานั่งที่โต๊ะด้วยรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจที่สุดที่ได้แฟนดีแฟนรักแฟนนิสัยรวยแล้วก็แฟนทำการบ้านเก่ง พันแสงเห็นแววตาว่าที่เมียแล้วก็ไม่อยากกินข้าวเช้าเลยจริงๆสายตานั้นไม่ต้องบอกก็รู้ว่ากลืนกินเขาไปทั้งตัวแล้ว จนเขาตั้งกระแอมขึ้นก่อนนั่งที่โต๊ะอาหารที่เธอจัดเอาไว้ ถ้าหิวพี่เราไปเล่นจ้ำจี้กันได้นะครับ เขาโน้มใบหน้ามาใกล้เธอที่มองเขาจนเหม่อไม่รู้ว่าวางแผนจะกินเขาอยู่หรือเปล่าจึงชวนไปเล่นจ้ำจี้อีกรอบเผื่อว่าใช่ จะจัดหนักให้สมใจ รอบเดียวก็พอค่ะ สาบานว่าระวีของผมรอบเดียวไม่เคยพอครับ พันแสงโน้มไปหอมหัวแล้วก็นั่งลง วันนี้เธอขุนเขาเต็มที่ดูจากอาหารตรงหน้าทั้งไทยทั้งอเมริกันหรือว่ากลัวเขาหมดแรงกัน ทำเองหรือเปล่าครับ แน่นอนค่ะตักเองกับมือ คนตั้งใจชมเมียสักหน่อยแต่ว่าโดนเมียช็อต feel แล้วหนึ่งแต่ต่อให้เมียทำเองหรือไม่ทำเอง ตาชั่งยี่ห้อพันแสงก็เอียงให้เมียพร้อมกับชมว่าอร่อยตั้งแต่ยังไม่ชิมเพราะคนทำอร่อยมาก ทำเองค่ะมีแค่ไส้กรอกที่ไม่ได้ทำเอง เมื่อเห็นสีหน้ายิ้มค้างของเขาแล้วเธอก็เลิกแกล้งทางลุ้นว่าจะอร่อยถูกปากเขาหรือเปล่า ทางที่ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเขาต้องชมแบบไม่เป็นกลาง ไส้กรอกไม่ต้องทำเองก็ได้ครับเดี๋ยวพี่จะป้อนให้ขอแค่ระวีกินให้อิ่มท้องก็พอ ดวงตาประกายเจ้าเล่ห์บวกกับเสียงหื่นหามนั้นทำให้รู้ว่าไม่ใช่ไส้กรอกบนโต๊ะอย่างแน่นอนแต่เป็นไส้กรอกของเขาต่างหาก ทานข้าวเถอะค่ะไหนใครจะคุยไว้ว่าจะเอาใจแม่ยายสอนเป็นเขยไร้วิมลดาราไงคะ เธอดับฝันสายต้อเพราะท้องร้องประท้วงแล้วเอาไว้อ่อยตอนอยู่สองคนก็พอได้เลยครับ ชายหนุ่มที่มองเผินๆแล้วเหมือนอาหารบนโต๊ะจะเยอะแต่ทว่าคนกินจุก็ซัดเกลี้ยงแทบจะเลียชามทั้งยังมองไส้กรอกอีกครึ่งหนึ่งในจานของเธอตาเป็นมันจนต้องตัดใจยกให้เขา แล้วคนกินจุก็อิ่มท้องจนท้องกลมกลิ้ง แล้วก็ยังเลอออกมาแบบไม่รักษาภาพพจน์หนุ่มเพลย์บอยเลย หืมกินจุระวังอ้วนนะคะ จะอ้วนได้ไงล่ะครับก็มีคนให้ออกกำลังกายตรงนี้ไง อดทนหน่อยนะกินมากก็ต้องออกมาก ราวิวันเทน้ำส้มให้ไม่ตอบคำของเขาอีกพูดทีไรเข้าตัวทุกที ดื่มน้ำส้มค่ะคั้นเองเลยนะคะจะได้สดชื่น เธอบอกเขาแล้วก็หันหลังเตรียมหมวก แล้วก็พากันเดินย่อยอาหารเข้าสวนไปหาแม่ วิมลดาราคุมคนงานเก็บทุเรียนเห็นว่าลูกสาวพาว่าที่ลูกเขยมาก็เรียกให้เข้ามาดูทันทีพร้อมกับอยากอวดทุเรียนเกรดพรีเมียมของตัวเอง ราวิพาพี่แสงมาทางนี้ลูก คนที่ตื่นเต้นเห็นจะเป็นมารดาตอนแรกคุยกันดิบดีว่าจะให้เล่นตัวซะหน่อยแต่พอมาถึงลูกสาวกลับเป็นหมาหัวเน่าเสียแล้ว ได้เยอะไหมคะแม่ทุเรียนปีนี้ ได้เยอะลูกนี้เดี๋ยวก็จะมีคนมารับใส่ตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ส่งนอกแล้ว วิมลดาราบอกอย่างดีใจแม้ว่าส่วนนี้จะทำเพียงแก้ว่างให้ชาวบ้านที่มารับจ้างเก็บผลไม้พวกนี้มีรายได้แต่ว่าเธอก็ทำออกมาได้อย่างดีทีเดียวแต่ที่ไม่ทำก็คือให้นักท่องเที่ยวมาชมสวนแล้วก็ทานผลไม้สดๆเพราะหากทำสวนก็จะโทรม ดีจังเลยค่ะแม่ ลูกเขยแม่เขาอยากรับทุเรียน ราวิวันเห็นคนที่มาด้วยจ้องรับทุเรียนตาเป็นมันทั้งเข้าไปสอบถามโน่นนี่นั่นว่ารับอย่างไรจังหวะแบบไหน อย่าดีกว่าลูกมันอันตรายเดี๋ยวพลาดเข้าลูกเขยแม่ก็เสียโฉมกันพอดี แน่นอนว่าห่วงยิ่งกว่าลูกสาวก็ลูกเขยเนี่ยแหละ นั่นสิคะรวีเตือนก็ไม่ฟังเดี๋ยวให้เขาลองลูกเบาๆสักลูกนะคะ วิมลดาราเดินไปบอกคนงานให้ลูกเขยรองรับทุเรียนแต่ว่าเอาเป็นลูกเล็กๆแล้วก็กำชับให้โยนให้ดีหากลูกเขยเสียโฉมแล้วก็จะโดนหักเงิน คนงานเก็บทุเรียนเกรงไปหมดหลังจากคนที่อยากลองประสบการณ์ใหม่ที่นอกจากเปิดบาร์ขับเรือยอชต์เราก็มาลองรับทุเรียนที่สวนของเมียดูบ้างเพื่ออนาคตตกงานจะได้มาขอเกาะแม่ยาย พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม คนงานโยนทุเรียนเป็นจังหวะแล้วก็โยนลงมาด้านล่างให้ลูกเขยคุณวิมลรับ คนที่ซอยท้ายอยู่กับที่ด้านล่างตื่นเต้นรวมทางรวิวรรณที่ยืนให้กำลังใจอยู่ห่างเอาใจช่วยเขาไปด้วย อ่าฮึบ ได้แล้ว เสียงเฮลั่นสวนเพราะคนงานต่างก็รุ้นกันตัวโก่งว่าลูกเขยคุณวิมลจะเป็นอะไรไหมเมื่อรับได้ทุกคนก็ปรบมือดีใจยินดีกับพันแสง คนที่ทำได้ยกนิ้วก็เก๊กหล่อให้กับเมียสาวแล้วเขาก็รับอีกสองสามลูกแล้วก็เดินเล่นในสวนกับรวิวรรณ สวนนี้กี่ไร่ครับ พันแสงถามเพราะพื้นที่ของสวนกว้างนะทางเส้นทางมาสวนก็ติดกับถนนลาดยางมีน้ำไฟเข้าถึงแบบนี้คิดมูลค่าคร่าวๆต่อไร่ก็ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทแน่นอน ร้อยไร่ค่ะ ราวิวันพูดเหมือนเป็นเรื่องปกติ ฮะ ร้อยไร่ คนได้ฟังก็ตกใจเพราะไม่แน่ใจว่าอาณาจักรเขตของไร่สิ้นสุดอยู่ตรงไหน แต่ก็สุดลูกหูลูกตาพอควรยิ่งเมื่อฟังว่าร้อยไร่เขาก็ยิ่งเซอร์ไพรส์ แม่คุณเก่งจังเลยครับดูแลสวนเป็นร้อยไร่คนเดียว ตอนแรกแค่คิดมูลค่าเล่นๆคำนวณในสมอง เมียสาวของเขาก็ทายาทเศรษฐีสวนผลไม้นี่เองแต่ที่แปลกใจกว่าคือแม่ยายดูแลยังไงไหวคนเดียว ใช่ค่ะแม่เป็นคนเก่งตั้งแต่เสียพ่อไปแม่ก็ไม่เคยร้องขอให้ญาติทางพ่อมาช่วยอีกอย่างความสัมพันธ์ของแม่กับญาติทางพ่อก็ไม่ค่อยจะลงรอยสักเท่าไหร่ เธอนึกถึงตอนที่แม่ต้องทำงานเลี้ยงเธอมาคนเดียวต้องหลายปีแล้วก็นึกภาพภูมิใจ เมื่อหาเงินได้เธอจึงไม่เคยขอเงินแม่อีกเลยและก็มีแม่เป็นไอดอลของเธอมาโดยตลอด ยายีของผมเก่งทำงานก็เก่งมากซื้อคอนโดก็หลังละเป็นสิบล้านแล้วก็ยังซื้อรถของตัวเองอีกสิ่งพวกนี้ทำให้ผมภูมิใจในตัวคุณมาก ราวิวันไม่เคยขอร้องสิ่งใดจากเขาเลย ทั้งกระเป๋ารองเท้าเครื่องประดับ จนเขาต้องให้แม่ยัดเยียดให้นั่นแหละ ถึงได้รับ การเป็นผู้หญิงของพันแสง ราวิวันควรได้ในสิ่งที่คนอื่นไม่เคยได้ ต้องเก่งสิคะ ไม่สวย ก็เหนื่อยหน่อย เธอแซงว่ายิ้มยิ้ม หวังให้เขาชม สวยสิครับ ไม่สวยได้ไง ยาหยีสวยที่สุด เขาดึงตัวเธอเข้ามากอดใต้ต้นงอ แล้วก็ต้นมังคุด ทั้งหยอกล้อกันอย่างมีความสุข วิมลดารา เห็นลูกสาวแล้วก็คิดถึงตัวเอง ลูกมีคนรักก็ดี จะได้ไม่ต้องเหงา คนเป็นแม่อย่างเธอ อยู่ได้สบายอยู่แล้ว ข่าวใหญ่ข่าวร่า เจ้าของแบรนด์พูดเอาดีเข้าตัว จะให้สัมภาษณ์พร้อมกับแฟนหนุ่ม ในวันศุกร์นี้ งานเปิดตัวแบรนด์สินค้าของ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส ค่ะ คณิงพูดว่า คู่อริอีรวิ เด่นเป็นหมาโดนน้ำร้อนลวกเลย หลังจากโดนสาดน้ำลายกันไปมา ระหว่างอีผู้กำกับหน้าเงิน กับเจ้าของแบรนด์หน้าเนื้อใจเสือ คณิงตามติดเรื่องของสองคนนี้มาหลายวัน เพราะเพื่อนสาวพาสามีไปทำคะแนนกับแม่ ยังไม่กลับมา สมน้ำหน้า แห่กันเอง สรุปเพื่อนเราก็ยืนยิ้มสวยๆเนื้อหอมไปอีก นี่มีคนติดต่องานผ่านฉันมา บอกว่าระวีวันไม่รับสาย ฉันก็เลยบอกไปว่า ตอนนี้คงมีเรื่องสะเทือนใจหน่อย น่าจะพักสักระยะ ค่อยกลับไปรับงาน นับหนึ่ง เล่นตัวแทนเพื่อนไปอีก จำได้แม่นว่า คนไหนด่าเพื่อนตนไว้บ้าง เออดี ราวิวันมันกลับแล้วนี่ศุกร์หน้า งั้นเดี๋ยวแชทไปชวนมันออกงานดีกว่า แหกหน้าอีแพรพินนั่นสักหน่อย คันนิ้งร้ายกว่าที่คิด เมื่อมันอยากแถลง แต่นักข่าวอยากสัมภาษณ์ ดูซิว่าใครมันจะดังกว่ากัน